ที่มาเยี่ยมชมสวนแล้วเขาบอกว่าหลายคนยอมรับเลยว่าไปดูมาหลายที่หลายจังหวัดโดยเฉพาะใกล้ๆนะจากสารคามร้อยเอ็ดบุรีรัมย์โคราชแล้วนี่เขาบอกที่นี่หวานฉ่ำมากๆดูแลยังไงนั้นผมเองก็ไม่การันตีว่าจะเป็นผลไม้ที่สวนผมจะดีที่สุดในละแวกนี้หรือทางนี้ แต่สิ่งที่ผมดูแลก็คือผมจะใส่ปุ๋ย2อย่าง สิ่งที่ใส่ก็คือปุ๋ยเคมีตามสูตรของเขาว่าแรกเริ่มโตขึ้นมาเนี่ยใช้ปุ๋ยสูตรอะไร พออายุขนาด2ปีใช้สูตรอะไรพอเริ่มที่เขาจะตั้งเรียกว่าจะเริ่มจะให้ผลผลิตออกจันทร์ต้องใช้ปุ๋ยสูตรอะไรอันนั้นใช้ตามกติกาเขา ส่วนต้นละครึ่งกิโลหรือ2กิโลอะไรก็ว่าตามสูตรเขาอันนั้นจะไม่บ่ายเบี่ยงทำตามเป๊ะเลย แต่สิ่งที่ผมทำด้วยตัวเองที่ผมยึดเลยว่าผมต้องเอาให้ได้ตัวนี้ก็คือต้องใส่ปุ๋ยอินทรีย์แน่ๆเพราะปุ๋ยอินทรีย์ผมถือว่าเป็นปุ๋ยพื้นฐานในการที่ปลูกต้นไม้เมื่อเราใช้ปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยปุ๋ยอินทรีย์มีประโยชน์มากมายหลายอย่าง โดยเฉพาะต้นไม้ทุกชนิดต้องการสารอาหารถึง18ชนิดนะครับโดยแบ่งเป็น3กลุ่มก็คือกลุ่มอาหารหลักธาตุอาหารหลักอาหารรองอาหารเสริม อาหารหลักก็คือ NPK หรือไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมนั่นเองซึ่งนั่นคืออยู่ในปุ๋ยเคมีมีอยู่3ตัวอย่างที่บอกปุ๋ยสูตร16 16 16อะไรพวกนี้นะครับหรือ46 00พวกนี้ทีนี้ในส่วนของปุ๋ยธาตุอาหารรองอาหารเสริมอยู่ที่ไหนครับอยู่ที่ปุ๋ยอินทรีย์ฮะฉะนั้นปุ๋ยอินทรีย์นี้ได้จากอะไรได้จากอินทรีย์วัตถุที่มากมายหลากหลายแม้กระทั่งใบไม้ที่เราว่าไร้ค่านั่นก็เป็นส่วนผสมของปุ๋ยอินทรีย์เช่นเดียวกัน และที่สำคัญก็คือสิ่งที่ได้ที่พอจะหาได้ในราคาไม่แพงที่มาทำปุ๋ยอินทรีย์ก็คือมูลสัตว์ที่อยู่ในท้องถิ่นเราเช่น มูลวัวมูลควายเป็ดไก่หมูนะฮะของผมเนี่ย ผมก็จะมีหลักๆนะฮะ ผมเอาที่หนึ่งเลยก็คือปุ๋ยมูลวัวหรือขี้วัวจากแต่ไม่ได้เอาขี้วัวธรรมดาไม่เอาขี้วัวโคนม ผมไปเอาขี้วัวพันธุ์ญี่ปุ่นที่ว่าแพงๆวัวพันธุ์วากิวที่มีการเลี้ยงอยู่ที่ตำบลตลักใดเรา ผมก็ไปขอซื้อมูลเข้ามาหรือซื้อขี้เข้ามามาใส่ถุงปุ๋ยมาเรียงไว้ อันที่สองคือมูลไก่หรือขี้ไก่จากฟาร์มไก่ไข่จากฟาร์มที่อำเภอปราสาทก็ซื้อมาเรียงเอาไว้ แล้วก็ไปได้ ขี้นกกระทา ที่ได้ลูกเล็กๆซึ่งฟาร์มอยู่ที่อำเภอลำดวน แล้วก็ขี้แพะหรือมูลแพะอยู่ที่บริเวณริมห้วยเสนงนะฮะ จากนั้นมาก็ผสมกันแล้วก็จะใช้แกลบดิบ ในโรงสีเรานะพื้นบ้านเราเนี่ยแหละผสมคลุกไปตามตัดส่วน นั้นก็เอา EM จุลินทรีย์ EM ซึ่งมีขายในท้องตลาดของบริษัทเอ็มโรเอเชียแล้วก็กากน้ำตาลที่จริงพูดถึงจุลินทรีย์เนี่ย เราสามารถหาได้จากหลายแหล่งเช่นพด1พด2ของกรมพัฒนาที่ดินก็ได้ หรือจะเป็นปุ๋ยน้ำพ่อน้ำแม่ที่ท่านผู้ว่าอดีตผู้ว่าเกษมศักดิ์แสนโพธิ์ ได้นำบ้านเราเกษตรอินทรีย์สุรินทร์นั่นก็ทำได้นะฮะถ้ามีเวลาพอแล้วก็ปุ๋ย จุลินทรีย์ที่ได้จากท้องถิ่นเช่นจุลินทรีย์ที่อยู่ในจากต้นกอไผ่นะฮะอันนี้พวกเราหลายคนคงพอจะรู้ แล้วก็จาวปลวกจากจอมปลวกอันนั้นก็ต้องคุยในรายละเอียดกันต่อไปแต่ของผมนี้เพื่อความเร็วเข้าก็ใช้จุลินทรีย์เอ็มผสมกับน้ำตาลแล้วก็น้ำเปล่าแล้วก็คลุก แล้วเสร็จแล้วพอคลุกจนได้ที่แล้วไม่แห้งมากไม่เฉะมาก แล้วก็สุดท้ายก็เอารำอ่อนจากโรงสีใส่เข้าไปคลุกอีกรอบหนึ่งแล้วก็คลุมเอาไว้เขาก็จะร้อนจุลินทรีย์ทำงานก็เราก็กลับเขาทุก2 วันกลับกองปุ๋ย จนประมาณสัก7 วันเขาก็แห้งเย็นแต่แล้วก็ใส่ถุงก็ไปใส่ตามต้นไม้ ซึ่งผมไม่เรียกว่าไม่ต้องประหยัดกันนะฮะอย่างต้นเล็กๆที่ปลูกใหม่นี่ ถุงหนึ่งถุงปุ๋ยนี่ผมใส่ได้ประมาณสัก5 ต้น แต่ถ้าต้นใหญ่พร้อมที่จะออกลูกหรือต้นที่ออกลูกแล้วนี่ ใส่ หนึ่งต้นนี่ครึ่งถุงปุ๋ยเลยนะฮะ แต่ถ้าต้นใหญ่มากๆก็เอาถุงปุ๋ยหนึ่งเลยอันนี้คือใส่ให้สมบูรณ์นั่นก็คือผมเชื่อมั่นว่าการที่เราดูแล ปุ๋ยอินทรีย์เต็มที่สมบูรณ์แบบอย่างต่อเนื่องเนี่ย เพราะปุ๋ยอินทรีย์ข้อที่1เขาจะทำให้ดินร่วนซุยข้อที่2เขามีธาตุอาหารรองอาหารเสริมที่ผมนำเรียนไปแล้ว อาทิเช่นโบรอนเหล็กแมงกานีสแมกนีเซียมพวกนี้ อยู่ที่นี่หมดเหล็กสังกะสีพวกนี้คือธาตุอาหารรองและอาหารเสริมที่อยู่ในปุ๋ยอินทรีย์
ครับสิ่งที่อยากจะบอกสิ่งที่อยากจะบอกเชิญชวนครับให้มา
แล้วที่ ครับ พี่น้องที่เคารพครับหลังจากที่ท่านได้พอทราบข้อมูลแล้วก็อยากจะเชิญชวนนะครับมาเยี่ยมชมสวนอินทผลัมเมืองช้างของผมซึ่งตั้งอยู่ที่บ้านหินปูนหมู่ที่18เนี่ยตำบลท่าสว่างเนี่ยมาเยี่ยมชมกันตอนนี้ลูกกำลังสวยเหลืองอลามหวานกรอบนะครับราคาไม่แพงเรามาอุดหนุนกันมาเยี่ยมชมมาชิมไม่ซื้อไม่เป็นไรนะฮะขอมาชมแล้วก็มาชิมกันนะครับแล้วถ้ามีกำลังพอจะซื้อได้ก็ช่วยอุดหนุนกันเป็นปีแรกอย่างน้อยก็ช่วยกันประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องชาวสุรินทร์และคนอื่นๆที่เป็นญาติที่อยู่ที่อื่นก็ซื้อแล้วก็ส่งไปเป็นของฝากได้ ว่าที่นี่ตำบลท่าสว่างก็ยังมีแหล่งเรียนรู้ทางการเกษตรยังมีพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ก็คืออินทผลัมมาตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลท่าสว่างด้วยซึ่งอยู่ผมคิดว่าน่าจะอยู่ใกล้เมืองที่สุดละ หรืออาจจะมีสวนอื่นซึ่งผมก็ยังไม่แน่ใจก็ยังไม่ได้ดูจักแต่ของผมเองนี่ก็ระยะทางจากศาลากลางจังหวัดมาถึงตรงนี้แค่15 กิโลเมตรนะครับน่าสนใจแล้วก็มาอุดหนุนกันนะครับมาเชิญชวนมาเยี่ยมชมได้ผมเองสวนนี่เปิดตั้งแต่เช้า เพราะพี่น้องคนงานของผมนอนอยู่ที่สวนนี่เลย7 โมงเช้า8 โมงจนถึงผมก็อยู่ที่นี่เลิกงานแล้วผมก็มาอยู่นี่จนถึงค่ำ1 ทุ่ม 2 ทุ่มถึงกลับบ้านวันเสาร์อาทิตย์ผมก็อยู่ตลอดวัน เมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาก็มีพี่น้องทยอยมาเยี่ยมผมก็ พูดคุยกับพี่น้องตลอดวันนะฮะก็ต้องขอบคุณนะครับที่ ได้เยี่ยมชมแล้วก็ได้รับฟังตรงนี้และต้องขอบคุณทางทีมงานของท่านผู้อำนวยการประชาสัมพันธ์จังหวัดสุรินทร์ได้ส่งทีมงานมาถ่ายทำสารคดีวันนี้ซึ่ง ผมคิดว่าการที่ผมได้เชิญชวนเนี่ย คือจุดประสงค์หลักที่ผมทำการเกษตรอย่างที่ผมนำเรียนไปแล้วว่าหนึ่ง ผม ต้องการให้พี่น้องได้เรียนรู้ว่าพื้นที่ตรงนี้ว่า ขอให้ขยันเถอะพื้นที่ดินแผ่นพื้นแผ่นดินไทยเราเนี่ย ตรงไหนก็ได้ปลูกได้หมดปลูกพืชอะไรก็ได้ที่เรารักขยันดูแลตามที่ผมบอกเนี่ยทุกอย่างจะให้งอกเงยตามทฤษฎีในหลวงรัชกาลของรัชกาลที่ 9 ที่พระองค์ให้พวกเราปลูกทุกอย่างที่กินได้แล้วก็กินที่ปลูกแล้วก็เศรษฐกิจพอเพียงจะทำให้เราไม่อดตายเพราะเรามีพื้นที่ดินที่อุดมสมบูรณ์นะครับมาทำการเกษตรกันใครถนัดใครชอบพืชอะไรก็มาเรียนรู้กันมาแลกเปลี่ยนอันที่สอง ผมอยากให้สวนของผมเนี่ยเป็นแหล่งทำมาค้าขายนั่นหมายถึงว่า ถ้ามีพี่น้องประชาชนมาเยี่ยมชมพี่น้องชาวบ้านใครมีกุ้งหอยปูปลามีผักสวนครัวพริกมะเขือถั่วฝักยาวตะไคร้โหระพาใบมะกรูดก็เอามาขายได้เป็นตลาดเสรีไม่มีค่าใช้จ่ายอะไร อยากให้พี่น้องมาเอามาของมาขายกันนะครับเพื่อให้สิทธิแล้วก็ต้องการเราเกื้อกูลกันอยู่กันแบบพี่แบบน้อง และการที่นี่ถ้าเกิดในอนาคตถ้าเกิดเป็นแหล่งเรียนรู้ที่มีคนเข้ามาเยี่ยมชมอย่างน้อยที่สุดร้านค้าในหมู่บ้านถ้ามีคนผ่านมาก็อาจจะซื้อน้ำสักขวดหนึ่งก็ถือได้ว่า เป็นการกระจายรายได้เข้ามาสู่ท้องถิ่นตรงนี้นะครับ วันนี้ต้องขอบคุณทั้งสองหน่วยงานก็คือทางประชาสัมพันธ์จังหวัดและก็ทาง องค์การบริหารส่วนตำบลท่าสว่างที่ได้มีทีมงานของสำนักงานเข้ามาด้วยในวันนี้ที่พร้อมกันนะครับ ขอบคุณด้วยความเคารพครับ